ครับวันนี้ก็จะมาสอนสเกลเมเจอร์นะครับผม ลองดูนะครับว่าผมจะเอาเป็นสเกล A major แล้วกัน ทำไมถึงเอาสเกล A major มาเป็นยกตัวอย่าง เพราะว่า A major นี้จะอยู่ pattern เขาจะอยู่ตรงบริเวณตรง ฟอร์มตรงกลางคอกีตาร์ ครับ เป็นสัดส่วนที่เล่นกำลังดีนะครับก็เลยเอาสเกล A major มาเป็น แบบฝึกหัดนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของมือซ้ายนะครับที่ จับสายกีตาร์นะ นิ้วโป้ง จะ มีเลขกำกับเป็นเลข0นะครับผม นิ้วชี้เป็นเลข1นิ้วกลาง2นาง3นิ้วก้อย4นะครับ ครับ สาย1จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับถัดมาก็สาย2สาย3สาย4สาย5สาย6นะครับผม ในช่องด้านซ้ายมือสุดจะเป็นช่องที่4ถัดมาก็ช่องที่5ช่องที่6ช่องที่7นะครับผม อันนี้ก็เป็นสเกล A major root 6นะครับผม โน้ตหลักอยู่ที่สาย6นะครับ คราวนี้ให้เอานิ้วกลางกดที่ จุดที่1นะครับผมในสาย6นะ แล้วก็เอา นิ้วก้อยกดที่ จุดที่2บนสาย6ส่วนจุดที่3บนสาย5ให้เอานิ้วชี้กดนะครับผม จุดที่4บนสาย5ให้เอานิ้วกลางกด จุดที่5บนสาย5ให้เอานิ้วก้อยกด จุดที่6บนสาย4ให้เอานิ้วชี้กด จุดที่7บนสาย4เอานิ้วนางกด จุดที่8ในสาย4ให้เอานิ้วก้อยกดนะครับ สังเกตนะครับว่า โน้ต ลำดับที่1กับลำดับที่8นี่ เป็นจุดสีแดงก็คือว่าเป็นโน้ตตัวเดียวกันนะครับผมแต่แตกต่างกันเรื่อง ความสูงของมันนะครับผม
คราวนี้เราเอานิ้วที่2หรือนิ้วกลางนะครับกดที่สาย6มือต้องตั้งตรงๆนี้นะครับอย่าเอียงนะครับ สาย6ในเฟส5นะ เป็นโน้ตตัวที่1ลำดับที่1 1เอานิ้วก้อย ในนิ้วที่4กดที่สาย6ใน เฟส7เป็นโน้ตตัวที่2นะครับผม นิ้วชี้ กดที่สาย5ในเฟสที่4เป็นโน้ตตัวที่3นะครับผมนิ้วกลางกดที่ สาย5ในเฟสที่5 เป็นตัวที่ 4 นิ้วก้อยกดที่สาย 5 ในเฟสที่ 7 เป็นตัวที่ 5 แล้วก็ นิ้วชี้กดที่สาย 4 ในเฟสที่ 4 เป็นตัวที่ 6 นะครับผม แล้วก็นิ้วนางกดที่ สาย 4 ในเฟสที่ 6 เป็นตัวที่ 7 และตัวสุดท้ายนะครับผม นิ้วก้อยกดที่สาย 4 ในเฟสที่ 7 นะครับผม เป็นตัวที่ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 นะ
อ่ะครับผม อันนี้ก็เป็นสเกล A major เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเป็นฟอร์ม โน้ตหลักอยู่ที่สาย 4 นะครับผม หรือว่า root 4 นะครับ คราวนี้ pattern ฟอร์ม ในตำแหน่งเฟสนี่อยู่ในเฟสตำแหน่งเดียวกันนะครับผม แต่แตกต่างกันที่ว่าโน้ตหลักอยู่ที่สาย 4 แค่นั้นเองนะครับผม ด้านซ้ายมือกับช่องที่ซ้ายก็เป็นเฟสที่ 4 ถัดมาก็เฟสที่ 5 เฟสที่ 6 เฟสที่ 7 เหมือนเดิมนะครับผม คราวนี้ โน้ต ลำดับที่ 1 นะครับ บนสาย 4 ให้เอานิ้วก้อยกดนะครับผม โน้ตตัวที่ 2 ในสาย 3 ให้เอานิ้วชี้กด โน้ตลำดับที่ 3 ในสาย 3 ให้เอานิ้วนางกด โน้ตลำดับที่ 4 ในสาย 3 ให้เอานิ้วก้อยกด โน้ตลำดับที่ 5 ในสาย 2 ให้เอานิ้วกลางกด โน้ตลำดับที่ 6 บนสาย 2 ให้เอานิ้วก้อยกด โน้ต ลำดับที่ 7 ในสาย 1 ให้เอานิ้วชี้กด โน้ตลำดับที่ 8 ในสาย 1 ให้เอานิ้วกลางกดนะครับ โน้ตในลำดับที่ 1 ลำดับที่ 8 เป็นโน้ตตัวเดียวกัน แตกต่างกันที่ว่าความสูงแตกต่างกันนะครับผม
สาย 4 ในเฟสที่ 7 นะครับผมนิ้วก้อย แล้วก็ ตัวที่ 1 ผ่านไปแล้วก็ตัวที่ 2 นิ้วชี้กดที่สาย 3 ในเฟสที่ 4 แล้วก็นิ้วนางกดที่ สาย 3 ในเฟสที่ 6 เป็นตัวที่ 3 แล้วก็นิ้วก้อยสาย 3 ในเฟสที่ 7เป็นตัวที่ 4 แล้วก็ นิ้วกลางกดที่สาย 2 ในเฟสที่ 5 เป็นตัวที่ 5 นิ้วก้อยกดที่สาย 2 ในเฟสที่ 7 เป็นตัวที่ 6 นิ้วชี้กดที่สาย 1 ในเฟสที่ 4 เป็นตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายนะ นิ้วกลางกดที่สาย 1 ในเฟสที่ 5 เป็นตัวที่ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 จริงๆกดจริงๆต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือการกดจริงๆ คือนิ้วฟอร์มนิ้วจะต้องอยู่ พร้อมที่จะกดตลอดเวลา นิ้วจะต้องไม่อยู่ไกลกับสายกีตาร์มากเกินไปนะครับ คืออยู่ลักษณะแบบเนี้ย ประมาณเนี้ยครับ จะต้องไม่ยกนิ้วห่างไป นิ้วจะต้องอยู่ในฟอร์มนี้ตลอดนะครับผม ครับผม นี่ก็ฟอร์ม pattern ด้านบน และอีกฟอร์มหนึ่งก็ อันนี้จะเสียงสูงหน่อย ลองมาเล่นดู มือขวาในการใช้การเล่นสเกลมือขวา โน้ตตัวแรกดีดลง ตัวที่2ดีดขึ้น ตัวที่3ดีดลง ตัวที่4ดีดขึ้น ตัวที่5ดีดลง ตัวที่6ดีดขึ้น ตัวที่7ดีดลง ตัวที่8ดีดขึ้น ต้องเป็นลักษณะนี้ตลอดนะครับผม ทำไมถึงต้องดีดลงดีดขึ้น ถ้าเพื่อนๆได้เล่น ในจังหวะที่เร็ว ในบีทห้องที่เร็ว เพื่อนๆก็จะดีดลงนี้ คือต้องดีดลงเนี้ย มันดีดไม่ทันเนี่ย ก็เลยจำเป็นที่ต้องดีดลงดีดขึ้นนะครับผม ก็คือว่ามันจะได้เรื่องความเร็วนะ ถ้าจะดีดลงดีดขึ้น ก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะในส่วนนี้เป็นมือขวา การจับ pick ก็ จับครึ่ง pick อะครับ อันนี้ชี้นิ้วโป้ง ใช้แค่2นิ้วนะ จับแค่ครึ่ง pick นะ แบ่งครึ่งระหว่าง pick นะ ด้านหน้ากับด้านหลัง จับไว้ตรงช่วงเนี่ย ครึ่ง pick จับลักษณะไม่ต้องเกร็งมากนะครับผม ให้ปลายลูกศรหันไปหากีตาร์เนี่ย แต่ก็เพื่อนๆก็อาจจะ ปรับให้ตัวเองถนัดก็ได้ นะครับผม ที่ไม่ฝืนเกินไป ที่เล่นง่ายๆ ไม่มีผิดไม่ถูกนะ มันจะได้เรื่องความเร็ว เห็นไหมครับ ถ้าเราดีดลงดีดขึ้นมันจะเร็วนะครับ และการดีดนี่อย่าดีดแรงเกินไป อย่าดีดเบาเกินไปนะครับ น้ำหนักต้องสม่ำเสมอ อย่าแรงไป เพราะสายมันจะมีเกิดการต้านทำให้การเล่น speed จะช้าลง น้ำหนักกำลังดีนะครับลองฝึกดูนะครับและส่วนมือขวาก็ บางคนก็อาจจะใช้สามารถ พักไว้ได้นะตรงตัวสายกีตาร์หรือตรงส่วนที่เป็น ด้านเนี้ยครับ ส่วนผมก็ถนัดในการพักตรงที่สาย6นะฮะ แต่ช่วงที่เราดีดสาย6เราก็อาจจะมาพักตรงที่ตรง บริเวณตัว top กีตาร์นี้ก่อน แล้วพอเริ่ม กวาดไปสายล่างแล้วก็ค่อยเอามือเนี่ยมาพาดที่สาย6อันนี้คือจะเล่นแบบปะติดปะต่อกันเลยนะระหว่าง pattern บนกับ pattern ล่าง